ตอนนี้ครับเรามาอยู่ข้างสนามบินน่าน
ครับ
เขาว่ามีตามสั่งว่ะพี่ที่มัน
เขาเรียกว่าตามสั่งเด็กถิ่นป่ะ
โหด เด็กถิ่นด้วยแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่รู้จะไปไหนมากินนี่ได้
ครับ
และใน Google ไม่มีใครรีวิวเลย
ก็ได้ห้าเด็ถ้างั้นถ้าไม่มีใครรีวิวมันจะได้ห้าเว้ย
ได้ห้าใช่แต่ว่าในโซเชียลอ่ะเด็กถิ่นอ่ะเหมือนเขาจะชอบร้านนี้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อโอเค
แล้วมันเป็นตามสั่งรถเข็นมีโต๊ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะม้าหิน
อ่า
แต่แต่เราก็ยังไม่เห็นนะตอนนี้
เดี๋ยวลองเข้าดูก่อนมันวิ่งขนานสนามบินมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เอ่อเลี้ยวขวาข้างหน้าเก้าสิบ
ข้างนี้จะเป็นสนามบินแล้วนะครับ
เลี้ยวขวานี่หรือว่าแกอยู่ตรงนู้นเปิดเนี่ยอยู่ข้างหน้าป่ะ
เลี้ยวขวาเข้าไปในบ้านบุ๋ม ไม่รู้พี่อาจจะ
อ่ะกูเลี้ยวก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮียผมว่าใช่วะ
เชี่ยเนี่ยคนเยอะ ที่มอทรงมอไซค์จอดนี่ป่ะข้างหน้าเนี่ยไม่นี่ก็อันเนี้ยมีสองอันเนี่ย
อ่ะลองลองดูก่อนลองลองเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ป่ะ
นี่เหรอนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะใช่ป่ะ นี่แหละนี่แหละ
เฮียใช่ว่ะ
นี่แหละของจริง
นี่แหละ
คนเพียบเลยนี่แหละอาจารย์
ใช่เลยจ้ะนี่แหละ
ใช่เลยพี่บ่าวเดี๋ยวไปจอดข้างๆกำแพง
เฮียได้โต๊ะจีนป่ะพี่เฮียมีกุนเชียงอยู่
วันนี้มีปลาไหลครับ
<coughs> จดเลยไหมครับป้า
มันไม่เหลือที่เท่าไม่เท่าที่ควรน่ะเหลือ
อ๋อใกล้หมดแล้วครับป้า
ชิ้นครับ
มันเหลืออะไรบ้างฮะ
หมูสับหมูชิ้นเครื่องในไก่
โอ้โหนั่นแหละพอเลยฮะ
โอ้โหมาเลยฮะผมปลาดุกเหลือไหมครับ
ปลาดุกเหลืออยู่แล้วก็ไอ้นกกบค่ะ
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราเครื่องในไก่
ครับไข่ดาว
กะเพรา
ฮะโอ้
กะเพราปลาดุก
กูว่าแล้ว
ปลาดุกไข่ดาวมีอะไรไหม
เอ่อ
พอเลยเอาแค่นี้เลยหมูกรอบหมูกรอบ
เฮ้ยเอาดิ
หมูกรอบหมดตั้งนาน
อ๋อโอเคครับ
หมดนานแล้วจ้ะ
ผมเอาสองอย่างเนี่ยละจบเลย
เฮ้ยไก่บวกเครื่องในไก่ให้หน่อย
ฮะ
บวกไก่ไปด้วยได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
บวกไก่นี่ไก่กับเครื่องในไก่พิเศษไปเลย
บวกไก่ไข่ดาวโอ้โหแค่นี้ก็พิเศษพอแล้วสองสามอย่างมึงจะพิเศษไปไหนจานมีอยู่แค่นี้ กะเพราปลาดุกไข่ดาวผมเอาแค่นี้เลย
นะ
เพราะว่าเรามาเนี่ยมันหมดหมดแล้ว
หมดแล้วแสดงว่าไม่หลุดเที่ยงไปแน่นอน
นี่นะครับ ขวดนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งรอเลยนั่งรอเลย
นั่งรอนั่งรอ
นี่โต๊ะจีน มาโต๊ะจีนอ๋อแสดงว่าเด็กถิ่นเขามากินที่นี่กัน
อ่าเป็นร้านร้านพักเที่ยงเลยตอนนี้
ใช่พักเที่ยงเขามากินที่นี่กันน้ำเนื้อมาตักเอาอะไรได้
เราดูนะประมาณอีกสิบสิบจานอะ
ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใกล้หมดแล้วและเราสั่งเพิ่มอะไรมากกว่านี้ก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่า
ไม่ไม่เหลือ
ไม่เหลือเมื่อกี้จะสั่งหมูกรอบมากับปลาดุก
หมดนานแล้วจ้า
หมดนานแล้วจ้ะแสดงว่าหมดตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงเนี่ยนะหมูกรอบ
อืม เชี่ยแม่งได้กลิ่นนี่ว่ะผัดพริกแกงอะ ดูอะแม่งน่ากินด้วย
ใช่เขาสั่งผัดพริกแกง
เพิ่มป่ะเพิ่มผัดพริกแกงป่ะไหวป่ะ
คุณไปเปลี่ยนของผมเป็นผัดพริกแกงปลาดุก
เมื่อกี้มึงสั่งกะเพราปลาดุกเหรอ
กะเพราปลาดุก
โอเคผัดพริกแกงปลาดุก
เดี๋ยวคุณกินกบคุณกินกบอ่ะ คุณไม่กินไหม
กูไม่กินของไอ้เหี้ยโอ้โหเครื่องใน มีเครื่องในไก่ไหม อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้บินผมผมเปลี่ยนเป็นกะเพราเอ้ยพริกแกงปลาดุกนะครับเมื่อกี้สั่งกะเพราปลาดุกไปเอาเป็นพริกแกงก็ได้ครับครับผม
ได้นะ
ที่ดูกะเพรา
ไม่ต้องแก้นะ
เครื่องในไก่น่ากินมาก โอ้ย
<laughs>
อ่า
รุนแรงรุนแรงเขาเรียกว่ารุนแรงโอ้โหเฮียน่ากินชิบหายเฮียไม่น่ากินมากเว้ยมันเหมือนถ่ายรูปด้วย
รุนแรงมาก
iPhone แล้วก็ไปดึงสีขึ้นอะ ใช่ป่ะเนี่ยถ้าเห็นด้วยตาเปล่า
เนี่ย กูว่าแล้วทำไมแม่งแรง
เนาะ โอ้โหเฮียไม่รู้จะ
เฮ้ย มันเป็นปลาดุกเปล่าไหมเอาไหม
เฮียไม่รู้จะเอ่ยอะไรเลยว่ะแม่งดีมากเลยสีอะ แล้วใช้ข้าวดีด้วยนะ
ใช้ข้าวดีครับข้าวหอมข้าวนิ่มอ่ะโหโหทางผมเลยข้าวนิ่ม
นะข้าวนิ่มอ่ะ โอ้โหเฮีย
โอ้โห
น่ากินไว้อะ
เอาวะกับข้าวเปล่าๆไม่เอาข้าว โอ้
เฮียกลิ่นโคตรดี
ย
ลองดูวะ
กูว่าดี ใช่ป่ะอืม อืม
สะใจสัสและเผ็ดด้วย
อืม
อืมอืม
โอ้
แม่งดีป่ะ
มันต้องมีกลิ่นโหระพาประมาณนี้นะ
อืมคือแม่งตามสั่งในซอยที่แบบ
อืม
คล้ายๆพวกมะอะ
เออเออเออ
พอกินน้ำซุปอันนี้แล้วเหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไอ้ตาคนนั้นเมื่อกี้
ลุงไผ่
เออ เหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลุงไผ่เลยเนี่ย
ดุกก็ทอดไว้ด้วยเนี่ย
ใช่พี่ กระดูกก็ทอดไปแล้ว
ที่เรานั่งมันเกียงผัดไม่หยุดเลยด้วย
ไม่หยุดเลย ไม่แล้วเรามาเวลาเที่ยง
ยาวเลย
ยาวแบบยาวไปเลยโอ้ยเหี้ยแม่งเพลินว่ะพี่
เอาป่ะ ถามก่อนถามก่อน
อืมคุณต้องไปจดถ้าจะเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะขอไปถามขอไปถามแบบเดียวป้าครับเอาถ้าเอาผัดปลาดุกเป็นกับข้าวจานได้ไหมครับ
ปลาดุกหมดแล้วครับ
อดกินครับผม
ปลาดุกหมด
แล้วแล้วไก่ผัดพริกแกงได้ไหมครับมีไหมครับ
ไก่ผัดพริกแกงไก่ก็หมดครับ
ไก่ก็หมดครับ
โอ้สุดยอด
เหลืออะไรบ้างครับ
เหลือหมูชิ้นไก่เครื่องในครับแล้วกบ
โอ้
แล้วก็หมูสับครับ
กะเพราหมูสับไหมกะเพราหมูสับไหม
หมดหมดครับ หมดหมดเลยครับ
หมดหมดแล้ว
ผมขอกินของคนดี
โหจะไปสั่งปลาดุกปลาดุกหมดสงสัยมึงจานสุดท้ายเหรอวะ
สงสัยแล้วพี่
อ่ะถ้ากะถ้ากะเพราเหรอกลัวกะเพราหมูสับก็ได้มันเหมือน มันต้องเติมเต็มหน่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่นี่ยังไม่เต็มอีกเหรอวะ
คือมันจะมันจะได้เยอะๆเลยจะได้สะใจเว้ย
ของป้าน้าหลาไปหรอ
จะได้คุณลองชิมดูก่อน
กะเพราเครื่องใน
โอ้แต่ดีว่ะดีเหมือนกัน
กินดี
เฮ้ย
กะเพรารสชาตินี้ผมเอาดีกว่า
เอาเลยฮะ
อืม
เอาอีกแล้ว
ขอไปซื้อเอา
ผมจะเดินไปสั่ง
ป้าครับเอากะเพราหมูสับเป็นกับข้าวได้ไหมครับจานหนึ่งครับ เอาเลย ก็กะเพราที่นี่ไม่หอมจัง
นะ
เมื่อวานเรากินร้านนั้นก็หอมว่ะ
นะหรือว่าดินมันดีนี่คุณกินไหมของคุณกิน
เนี่ย แล้วไก่นุ่มด้วยแล้วเป็นทรงสะโพกติดอกอะไรด้วย
โหแล้วกะเพราข้างในไก่อย่างนี้แม่งสะใจนะ
อื้อหือ
กินกันตาย
เสียดายเนี่ยพริกแกงเนี่ยแม่งหอมเว้ย
เออพริกพริกแกงแกอร่อย แล้วแม่งเยอะด้วยนะ
อืม โอ้ฟิน
โอ้ใช้ได้ดีเลย
ขอคำ
เอาผมรู้แล้วทำไมคุณสั่งกลับอีกข้าวแกเยอะมาก
ว่าให้ข้าวเยอะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบเองมั้งเนี่ย
อืม
ไม่เกินหรอก
ผมว่ามันเกินนะ
ไม่เกินไม่เกิน
สงสัยหมดชุดนี้ก็แทบปิดแล้วนะเนี่ย
ปิดแล้วแกปิดสองโมงสองสามโมงหรือจนกว่าของจะหมด อือหือโหถ้าอย่างนี้ยาว
ยาวเฮ้ยรอกะเพราไว้นะเผื่อเขาผัดร่วมไปกับคนอื่น
ๆไม่ร่วมมั้งนี่นี่
เมื่อกี้มีคนสั่งกะเพรา
ร่วมรายการเหรอ
อืม
ไม่รู้เป็นไรชอบกินปลาดุก
ปลาดุกคงไปทำอะไรมึงไว้บ้างวะ
มันมันมันนะ
กูว่าใช่
มันและกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเนื้อ texture สัมผัสมันไม่เหมือนพวกปลานิลปลาอะไรพวกนี้
อืมแต่คนไม่ชอบกินไม่ได้เลยนะ
เออถ้าล้างยิ่งถ้าล้างไม่ดีด้วยมันจะเป็นเมือก
เขาก็เลยต้องแบบขอปลอดภัยหน่อยเป็นปลาดุกทอดกรอบ
อืมยังไงไม่มีคาวแน่
มันจะจบเลยนะ อืม
ปลาดุกทะเลก็มันนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เมือกแบบมันเป็นดินหน้าดินเว้ยมันอยู่หน้าดิน
ใช่ ปลาดุกทะเลอ่ะก็อร่อยแต่ว่าบางครั้งอ่ะปลาดุกทะเลมันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนปลาดุกนาปลาดุกอุยที่แม่ง
อืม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 น้ำอ่ะ
ที่เนื้อมันจะมันแล้วเวลากินมันจะอร่อยอีกแบบนึงนะแต่ปลาดุกทะเลเนื้อมันจะมันและแน่นทะเล
อืม ปลาดุกนาต้องกลับไปซ้ำร้านลุงนะอิสลามอ่ะ
อื้อหือ
บางน้ำเปรี้ยว
พีคมากอันนั้นอ่ะ
อืมเฮ้ยได้เลยเห็นปะผัดร่วมผัดร่วม ขอบคุณครับ นี่แหละนิยามของกะเพราในซอยของจริงแบบไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าคลาสสิก
กะเพราในซอยเหี้ย
มันจะมีความเป็นอัตลักษณ์นั้น
มี เมื่อก่อนเว้ยผมจำได้เลยมีร้านอาหารตามสั่งตรงสามแยกบ้านผมอยู่เจ้าหนึ่งผัดรสชาตินี้เป๊ะ
เลิกยังเลิกไปยัง
เป๊ะ โอ้ยนานแล้วพี่
เลิกไปแล้วอ่ะ
เลิกไปนานมากแล้วรสชาติอย่างนี้ มีความเป็นซีอิ๊วดำหน่อยๆ
อืม อืม
โอ้โหใช่แบบใช่เลยอ่ะอันนี้เลยอ่ะ
เนี่ยมันต้องมีกลิ่นซีอิ๊วนำแต่บางที่เราเจอพริกแห้งมันจะกลิ่นพริกแห้งนำ
เนี่ย กะเพราในซอย อืมต้องผัดแห้ง
อันเนี้ยมันต้องเนี่ยเนี่ย
โอ้แม่งคลาสสิกอันนี้คลาสสิกเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราที่เราจะบอกว่าแค่นี้พอแล้ว
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรแต่หมายถึงว่าแค่นี้พอแล้วเออ
พอแล้ว
แค่นี้พอแล้วครับ
กะเพรารสเนี้ยเนี่ย
ในซอยอ่ะมันคือกะเพราในซอยอ่ะ
รสชาตินี้แม่งอยู่เลยนะ
พอนะ
อืมพอ
หลังๆเราเจอร้านเนี้ย เรารู้สึกโอเคอ่ะ
บางคนไม่ค่อยได้กินร้านพวกนี้แล้วนะไปกินในห้างถ้าไม่ใช่คนที่ทำงานใกล้ๆร้านพวกนี้นะ
อืม
ก็ต้องก็ต้องเอาที่สะดวกแล้วอะใช่ป่ะเพราะมื้ออันเนี้ยมันจะเป็นมื้อกลางวันหรือเช้าเช้ากลางวันบ่ายไม่คาบเย็นละ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เย็นกินอีกแบบอ่ะ
ใช่ เย็นกินโต้รุ่งละ
อืมจบนะครับ
อันนี้ก็จะเก็บบ่ายๆเก็บละ เจะคำนี้ เนี่ยรสชาติเนี้ยสังเกตนะหลายทีละที่อยุธยาเราก็กินข้าวหมดเดี๋ยวเผื่อนี่ก็หมด
อิ่มๆแต่กินไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อย
แล้วคือตอนเนี้ยเวลาคนแท็กมาหรือหรือแบบมาคุยกับเราอะเขาจะรู้ feel เลยนะ
ใช่
เนี่ยพี่ร้านเนี้ยตามสั่งในซอยเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ในซอยในซอย เดี๋ยวนี้จะมีมีนี่ด้วยสายตรวจไปตรวจไปตรวจร้านก่อน
อืม
แล้วก็แท็กเราเดี๋ยวเพื่อนเราจะไป
อืม
เราไปเช็คให้แล้วอะไรเงี้ยแล้วใส่เสื้อเราไว้
อืม
เสื้อใส่ตรวจป๊อกๆบ้างอะไรบ้าง หมูก็เน้นมาเลย
อืม
ไม่ต้องใส่น้ำปลาด้วย
ไม่ต้องเลย
พอดี หอมมาพอดีแล้ว หมูสับติดมัน
โอ้โหแล้วคุณแม่งกินคำแบบสะใจว่ะ
ใช่ไม่น่าไม่สำลักบ่อยช่วงนี้
เหี้ยคำนี้แม่งสะใจมาก โอ้โหใครชอบกินคำใหญ่แม่งต้องอันนี้เลยว่ะ
อืม
มีไหมโอ้โห เดี๋ยวคุณลองรวบไอ้นี่เข้าไปโปะในไก่ด้วยโอ้โหแม่งใช่ครับพี่
ไงมันก็ใช่ว่ะนี่
อืมอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
โหนี่งาน collab อะ
งาน collab โปรตีนครับ อื้อหือ
ถ้ากินถ้าสมมติกินกลับเยอะใช่ไหม
ครับ
ต้องเบิ้ลข้าวลงไป
ออกเข้าไป มันจะพอดี
แบบเบิ้ลข้าวที่มันเปิด
ล้างปากล้างปาก
อืม จะได้เราได้เคี้ยวหมู
มันจะได้ texture นิดหน่อยเข้าไปอีก
นั่นพอพอเจอรสชาตินี้ข้าวอย่างเงี้ยไหลอะ
จบ อืม
คือ
มีความสุขดี โหแต่ข้าวเยอะกินไม่หมดโอ้โหคุณยังไม่ได้เล่นในนี่เลย เนี่ย เนี่ยโปะไปเลยไข่ผ่อนเป็นไง
ไข่ดาวจ้ะ
อ๋อยังไม่ต้องดาวผ่อนไปก่อนเลย
ผ่อนไปเลย
<laughs> ล่วงหน้าหนึ่งเดือน
มึงยังไม่ได้ดาวใครจะให้มึงผ่อนมึงบ้าหรือเปล่า
อือหือ
กินเหมือนราชา อิ่มแล้ววะย้ายจังหวัดดีกว่า
อิ่มเลยอ่ะ
ไปเรื่อยอะดู
โหนี่คุณตักอีกแล้วเนี่ยไปอีกแล้วอ่ะมีไข่เข้ามาไหมมีไข่เข้ามาโปะ
ผมว่าควรจะมี
มีไหม
เพื่อให้น้องได้สมฐานะ
โอ้โห
ในการเกิดเป็นกะเพรา
ยกขึ้นมาก่อนนะค้างไว้ก่อนนะยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีก
ได้จ้ะ
ยกขึ้นมาอีกหน่อยครับเดี๋ยวผมจะช้อนขึ้นมาโอ้โหเนี่ยฮะ
ไปนะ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 
ไปเลยครับไปเลยครับ น่ากินจังเลยดูในกล้องแม่งน่ากินแบบน่ากินมาก
จบข้าว
จบ จบครับ
ซดน้ำซุปตามเครื่อง
โอ้ยผมสุด โอ้ แล้ววิวเป็นบ้านไม
แล้วเคาะ <laughs> ร้องเพล้ง
เคาะอีกแล้ว ให้เคาะทีเดียวเอง
ถามว่าขายมากี่ปีอ๋อแข่งเรือนะมีแข่งเรือเดี๋ยวลุงไปดูแข่งเรือมา
คนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟ เราจะถามอะไรมากก็ไม่ได้เลย
อืมต้อง เอาที่แกได้ยินแล้วก็คุยกับเรา
ใช่ใช่ใช่ แล้วคุยเรื่องกันไปเรื่อง
อืม โอ้ยแล้วมันมีน้ำผัดพริกอยู่ด้วยไงตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับให้ใครเรียกวะ
ใครจะมาเรียก ไม่ไม่น่ามีใครรู้จัก
อิ่มอ่ะ
กะเพราหมูสับมันต้องมันต้องเป็นหมูที่มันติดมันอะนะ
ถูก
เอ็นเอ็นนิดนิด
แต่หมูสับเนี้ยอร่อย
อืม ยังไงก็หมดเนี่ยจะหมดแล้ว
อืมมันเป็นกะเพราแบบบ้านๆมากๆเลย
อืม มันจะมีกลิ่นผัดพริกติดขึ้นมาด้วย
อืมใช่ คลาสสิกครับที่นี่สามจุดเก้าครับ
สวยงามเลยอะอร่อยคุ้มเนอะ
เมื่อกี้ผมเห็นเขาคิดเงินมาสี่สิบบาท
เหรอ
แต่ผมไม่รู้ว่าของเราจะเท่าไหร่
ลองคิดเงินดู
น่าจะไปเก็บตรงนู้นอ่ะ
เก็บเงินเลยครับ ของผมเท่าไหร่ครับ
มีอะไรมั่งคะ
กะเพราไก่ข้างในไข่ดาวแล้วก็กะเพราปลาดุกไข่ดาว
สี่สิบห้าเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบอันนั้นอีกหกสิบค่ะ
เก้าสิบกับหกสิบครับร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท
ของปีเป็นกะเพราหมูสับเนาะ
ครับ
หนึ่งกล่อง
อ๋อแล้วก็ถามเราถาม
ไม่ใช่
อันนี้หนึ่งกล่อง
<laughs> มันตอบ
เสร็จตอบแล้วไม่รู้ใช่ป่ะไม่รู้ ยังไม่ทันถามตอบแก้มตอบหมดแล้ว
ตอบเลย โอนแล้วครับขอบคุณครับป้าครับขอบคุณครับลุงครับ
ครับผมครับว่า ยังไม่ทันถามครับแก้มตอบไปแล้ว
แต่แก้มตอบหมดแล้ว
ครับผมแก้มตอบเรียบร้อย ในบ้านแล้วคุณดูบ้านโอ้โหเนี่ยถ้าหันไปอย่างนี้ในบ้านบรรยากาศใช่หมด
บรรยากาศดิ ผมเห็นถ่ายใต้ต้นมะม่วง
นี่
สวยงาม
นี่เขียวเสวยสามฤดู
มันอันเดียวกันนะคนละอันนี่
ไป <laughs> ก็น่าจะคนละอันนะ
<laughs> มีแถวบ้านมีขายตึกนะมะม่วงขายตึก
ผมบ้านผมไม่มีปลูกไม่ขึ้นนะสามฤดูเท่านั้นไปครับ